รับขัน ปอบผีกะ เรื่องลักๆใคร่ๆเกิดขึ้นได้กับทุกคน ขอเพียงกระทำให้ถูกจารีตคบหากันในกรอบของสังคม เมื่อถึงเวลาทำตามประเพณีนั้น คือแต่งงานมีเหย้ามีเรือน รวมทั้งไม่แย่งชิงคู่ครองของผู้อื่น นี่สิถึงจะเรียกว่า อยู่ในครรลองของผู้ดี อันว่าผู้ดีไม่ได้หมายแค่ว่าร่ำรวยเงินทอง ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากผู้อื่นในสังคม ผู้ดีในที่นี้ต้องรู้แก่ใจของตัวเอง ต้องไม่แย่งชิงของใคร หากวันใดเป็นผู้ที่ไม่ดี ความเดือดร้อนจะตามมา ดังเช่นเรื่องนี้ สีนวลเป็นนามสมมุติของตัวละครในเรื่องนี้ เธออายุ 30 อาศัยอยู่กับแม่แก่ๆ2 คน พี่น้องคนอื่นได้แต่งงานแยกครอบครัวออกไปกันหมดแล้ว เธอไม่มีหนุ่มมาชอบมาจีบเลย ทั้งที่หน้าตาก็พอไปวัดวากับพี่น้องผู้หญิงทุกคน อาจจะด้วยเชื่อฟังคำของแม่ ที่ให้ทำตัวเรียบร้อย ห้ามเที่ยวเตะ ห้ามคบกับแฟนผู้ชาย จนนานวันเข้า อายุที่ล่วงเลยวัยสาวสะพรั่ง ไม่เห็นมีผู้ชายหนุ่มหน้าไหนมาคบหา เห็นทีจะได้ขึ้นคานทองแน่ๆ ในวันหนึ่ง มีหนุ่มใหญ่ขับรถผ่านหน้าบ้าน เขาชื่อเชิด อายุ 40 ปีแล้ว อาศัยอยู่ต่างหมู่บ้าน มีญาติคือน้าผู้หญิงที่เพิ่งย้ายมาปลูกบ้านใกล้กับบ้านของศรีนวล จึงได้มาเยี่ยมเยือนบ่อยหลังจากนั้น แต่ไม่เคยได้ทักทายกับศรีนวล เมื่อถึงเวลาเขาจะมา ศรีนวลมักทำเป็นรดต้นไม้หน้าบ้าน ทำเป็นมีธุระตรงนั้นตรงนี้ จนฝ่ายชายเข้ามาทักทายก่อน เขาเป็นผู้ชายหน้าตาผิวพรรณดี รูปร่างสูงโปร่ง พูดจาก็เพราะ ศรีนวลก็ตอบรับไมตรีพูดจาด้วย นับแต่นั้นมา เขาก็ชอบเข้ามาทักทายเธอก่อน และได้ชักชวนเข้ามาดื่มน้ำพูดคุยในบ้านเป็นที่สนิทสนม ต่อมาเขาได้เปลี่ยนจากมาเยี่ยมน้าตรงดิ่งไปที่บ้านของศรีนวลแทบจะทุกวันเลย จนวันหนึ่งได้ออกปากขอคบหาด้วย หรือก็คือขอเป็นแฟน เรื่องนี้นะเดือนคนข้างบ้านเห็นจะอยู่เฉยไม่ได้ ได้เข้ามาบอกกล่าวศรีนวลในสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะทำผิดพลาด นวล น้าขอบอกทีเดียวนะ เชิดมีเมียมีลูกแล้ว ขอให้เลิกคบจะได้ไม่เปลืองตัว น้าเดือนเป็นญาติของพี่เชิด ย่อมไม่พูดจาให้ร้าย เรื่องนี้ทำเอาสีนวลตะลึงงัน ไม่ ฉันไม่เชื่อ พี่เชิดเขาบอกกับฉันเอง เขายังโสด สีนวลโวยวายด้วยรับความจริงไม่ได้ พี่เชิดคือตั๋วใบสุดท้ายของขบวนรถไฟสละโสด หาไม่ก็ต้องขึ้นคานตลอดไป เฮ้ย เธอโดนผู้ชายหลอกแล้ว เขาอายุปูนนี้จะมีเมียมีลูกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก น้าเดือนรู้สึกหนักใจเอามาก ใจหนึ่งก็นึกสงสารลูกผู้หญิงเหมือนกัน ไม่อยากให้ถูกหลอก หลานชายก็ทำเกินไป แม้จะมีคนมาบอก เรื่องที่ฝ่ายชายมีพันธะอยู่แล้ว สีนวลยังตัดใจไม่ได้ เรื่องนี้น้าเดือนนำความไปบอกถึงหูของแม่ จึงได้สั่งให้เลิกคบหาทันที ฉันสั่งแกเด็ดขาดเลยนะนางดวน ห้ามคบหาผู้ชายที่มีเมียแล้ว เรื่องนี้ถ้าชาวบ้านรู้เข้า รู้ไปถึงไหน อายไปถึงนั่น ไม่รู้ล่ะแม่ ฉันจะต้องไปดูให้เห็นกับตาก่อน ถ้าไม่เห็นเมียของพี่เชิด ฉันไม่อยากเชื่อหรอก สีนวลเถียงทั้งน้ำตา ด้วยรักผูกพันกับพี่เชิดมากเกินกว่าจะตัดใจได้ นางลูกคนนี้ อยากโดนไม้เรียวหรือไง ญาติของเขามาบอกทั้งคนยังไม่เชื่ออีก ขอโอกาสฉันนะแม่ ฉันอยากรู้ความจริงด้วยตัวเอง เรื่องนี้นะเดือนรับอาสาพาสีนวลไปดูบ้านของพี่เชิดให้เห็นกับตา จะได้เถียงไม่ออกกันเลยทีเดียว อาศัยช่วงที่เชิดออกไปทำงาน คนที่อยู่ในบ้านเป็นผู้หญิงวัย40กลางๆ ร่างผอมเหมือนคนอมโลก สีนวลยังอดแปลกใจ คนนี้เหรอเมียพี่เชิด ดูไม่มีวี่แววว่าจะสวยเลย แต่บ้านนี้เจ้าของบ้านดูมีฐานะ น้าเดือนบอก คู่นี้แต่งงานกันตามความเห็นชอบของผู้ใหญ่ เหมาะสมกันตามฐานะ ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาสวยไม่สวย มันไม่สำคัญหรอก สีนวลพกพาความรู้สึกน้อยใจต่ำใจกลับมา ใช่สิ บ้านเธอฐานะยากจน จะมีผู้ชายสักกี่คนมาสนใจ ถ้าไม่ใช่พี่เชิด จนมีอาการซึมเศร้าไปหลายวัน รู้สึกแย่ที่ถูกหลอก แม้ความจริงจะถูกเปิดเผย พี่เชิดมีเมียมีลูกอยู่ก่อนแล้ว เขากลับเรียกร้องความเห็นใจ ป้าบอกเบื่อหน่ายเมียที่บ้านมากเพราะนับวันจะขี้เกียจ งานในบ้านอะไรก็ไม่ยอมทำเอาแต่บ่นปวดหัวตัวร้อนทำไม่ไหว ชอบเกี่ยงงอนให้ผัวทำอยู่เรื่อย ผัวกลับมาจากทำงานนอกบ้านมาเหนื่อยๆยังต้องมาทำงานบ้านอีก เมียอยู่เฉยๆลูกก็เอาไปฝากคนเลี้ยงให้ สู้สีนวลไม่ได้ขยันทำงานตลอดเวลาไม่เคยเห็นอยู่นิ่งๆ พี่แกคิดว่าถ้าได้เมียอย่างนี้คงจะสบายไปทั้งชาติ น้ำคำเยินยอของเขาทำให้สีนวลเปลี่ยนท่าทีอีกครั้ง ครั้งนี้กลับเฉยเมยต่อคำเตือน ยังคงคบหาอย่างสนิทชิดเชื้อกับผู้ชายที่มีพันธะครอบครัวต่อไป จนความสัมพันธ์เลยเถิดในเวลาต่อมา ทั้งสองคนลักลอบได้เสียกัน สีนวลได้ตกเป็นเมียลับๆของพี่เชิด เรื่องนี้รู้ถึงหูแม่ในไม่ช้าเพราะน้าเดือนคอยจับตาดูตลอดเป็นคนมาบอกเอง ให้ลูกสาวของแม่หยุดความสัมพันธ์ที่เสื่อมทรามนี้ วันนั้นบ้านแทบแตก แม่เอะอะโวยวายให้ลูกสาวเลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้เสียที สีนวลจึงยอมบอกความจริง เรื่องที่ตั้งท้องอ่อนกับพี่เชิดแล้วด้วย ทำเอาแม่แทบเป็นลมล้มพับ เรื่องนี้ต้องรู้กันไม่กี่คน แม่กำชับกับน้าเดือนคนข้างบ้านจะต้องไม่ให้คนนอกมารู้เรื่องน่าอับอายนี้ ต่อมาพี่เชิดได้จัดผู้ใหญ่มาสู่ขอสีนวลตามประเพณี โดยไม่สนใจใยดีความรู้สึกของเมียแกเลย แกย้ายมาอยู่ในบ้านนี้กับสีนวล ทั้งที่ยังไม่ได้เลิกลากับเมียเก่าอย่างเด็ดขาด เรื่องนี้เป็นที่โจ่งจังของชาวบ้านไปต่างๆนานาถึงความไม่เหมาะสมไม่สมควร ขอเล่ามาที่เมียเก่าของพี่เชิด ที่สีนวลไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลย วันหนึ่งได้พูดคุยกับคนในหมู่บ้านนั้นโดยบังเอิญ เขาได้เล่าไปในทางที่ไม่ดีว่าเมียของพี่เชิดคนนี้เป็นผีกะตัวยงเลย สีนวลได้ยินเข้าอดสถานไม่ได้ หรือนี่จะเป็นสาเหตุให้ผัวหาทางตีจาก เรื่องนี้ไม่มีใครล่วงรู้ได้นอกจากเจ้าตัวเอง และพี่เชิดก็ไม่ชอบเอ่ยถึงเมียเก่า สีนวลพออยู่กินกับพี่เชิดมาหลายปีดีดัก มีลูกด้วยกัน3 คน ส่วนเมียเก่าของพี่เชิดไม่เคยตามมาลาวี หรือไม่สู้คนกันแน่ ดูหน้าตาก็รู้ไม่สู้คน สีนวลนึกย่ามใจที่แย่งสามีของเขามาได้ วันหนึ่ง ข่าวเรื่องเมียเก่าของพี่เชิดได้มาถึงหู ได้ยินว่าป่วยกระสอบกระแสมาหลายปี คราวนี้เห็นทีจะไม่รอด พี่เชิดตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับสีนวลไม่เคยกลับไปเยี่ยมเมียเก่าอีกเลย จำใจต้องกลับไปดูใจ ไหนจะเรื่องทรัพย์สินที่ลูกๆที่เกิดด้วยกันจะต้องได้ครอบครอง ไม่อยากให้ญาติฝ่ายเมียเก่าเข้ามายุ่งย่าม สีนวลจะขอติดตามไปด้วยแต่ถูกขัดไว้เสียก่อน ในคืนนั้นเอง สีนวลได้นอนหลับฝันไปว่ามีร่างเงาสีดำมายืนอยู่หน้าบ้าน เธอยืนมองจากบนระเบียง ร่างลึกลับน่ากลัวนั้นได้ชี้หน้าขึ้นมาต่อว่าด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง มึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากกูไปแล้วแต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง จงจำเอาไว้ขออย่าไปเหยียบถิ่นกู ถ้าไม่เชื่อจะได้สิ่งนั้นกลับไป สีนวลผวาตื่นขึ้นเพราะภาพและเสียงมันสมจริงมาก มันเหมือนถูกผีอำมากกว่า แต่แล้วเรื่องนี้ได้หลงลืมไปในเวลาไม่นาน ในเช้าวันใหม่ ข่าวเรื่องเมียเก่าของพี่เชิดได้เสียชีวิตได้มาถึงหู สามีต้องไปช่วยจัดงานศพให้ สีนวลว่าจะไม่ไปแล้ว ได้ยินว่าสามีจะย้ายทรัพย์สินบางอย่างในบ้านเมียเก่าที่เป็นของลูกๆที่เกิดด้วยกัน เพื่อนำกลับมารักษาไว้ที่บ้าน เธอจึงขอติดตามไปด้วย ได้เห็นบรรดาข้าวของมีค่าในบ้านเมียเก่าล้วนแต่สวยๆมีราคาสูงทั้งนั้น โดยเฉพาะห้องบูชาที่ไม่รู้เมียเก่าพี่เชิดบูชาอะไรในห้องนี้ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องใส่ใจ ในเมื่อมีพานเงินขันเงิน ใจกันสวยๆมันล่อตาล่อใจยิ่งนัก สีนวลหยิบฉวยออกมาด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่อง อยากได้อะไรจากเมียเก่าพี่เชิดก็ย่อมได้ ไหนๆแกก็ตายไปแล้วขอฉันเถอะนะ พรุ่งนี้ฉันจะมาขนเครื่องเงินในห้องบูชานั้นอีก นับเป็นการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการ หลายเดือนผ่านไป สีนวลรู้สึกแปลกๆกับตัวเอง ความรู้สึกกระหายมันมีตลอดเวลา อยากจะกินแต่ของสดเช่นเนื้อดิบๆอยากจะน้ำลายสอ ยิ่งนานความรู้สึกนี้ไม่หายไป กับยิ่งเพิ่มพูน จนวันหนึ่ง เธอได้ไปซื้อเนื้อมาทำลาบกินเอง ลาบดิบใส่เลือดสดๆกินจนปากแดง มันช่างสาสมใจนัก ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยคิดจะแตะต้องอาหารจำพวกนี้ ลาบดิบส่วนที่เหลือเธอนำมาผัดสุกไว้ให้สามีกับลูกๆกิน เธอให้นึกอยากกินบ่อยๆแทบทุกวัน จนภายหลังได้เปลี่ยนมากินเนื้อดิบๆโดยไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้น กับดื่มเลือดสดๆโดยไม่รู้สึกคาวเลย พออิ่มแล้วให้รู้สึกกังวล เรื่องนี้ต้องไม่ให้สามีกับลูกๆรู้ จึงต้องแอบทำกินเวลาอยู่คนเดียว เวลาผ่านไปหลายเดือน ร่างกายที่เคยเปล่งปลั่งของสีนวลกลับซูบซีด ผายผอมเหมือนคนอมโลก มีอาการอิดโรยง่ายเหมือนที่เมียเก่าของพี่เชิดเคยเป็น ลาบดิบเนื้อดิบๆเหมือนจะไม่พอกับความกระหาย พอตกกลางคืน เธอไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองได้ไปไหนมาไหนบ้าง พอกลับมา เสื้อผ้าถึงเลอะเทอะ มือเท้ามีกลิ่นสกปรก จนต้องรีบทำความสะอาดไม่ให้ลูกผัวได้รู้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแอบไปไหนมาในยามค่ำคืน ช่างไม่มีใครรู้ใครเห็นจริง แล้วคำพูดประโยคนึงในฝันได้ย้อนกลับมาในความคิดทำเอาสีนวลผวา มึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากกูไปแล้ว แต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง จงจำเอาไว้ อย่าได้มาเหยียบถิ่นกู ถ้าไม่เชื่อจะได้สิ่งนั้นกลับไป หรือว่าเธอจะเป็นผีกะแทนเขาจริงๆ ผีกะมันมีจริงหรือ แล้วเธอจะทำอย่างไรดี เธอเฝ้าคุ้มคิดแล้วคิดอีก ไม่รู้กี่ตลบ แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ